ใช่ไหม ไม่ใช่แนวทางเลย เอฟ ซี นะไอ้บอกเลยเลยไม่ใช่แนวแล้วล่ะเรื่องนี้ อืมต้องเปลี่ยนแล้ว อย่าเลยก็คือออกไปเถอะทุกคนตอนนี้นะเขาบอกว่าให้เปลี่ยนตัวเลย เปลี่ยนตัวนายกไป เออ เอาคนอื่นขึ้นมา อืม ใช่ ไม่สมควรพูด แต่เวลาเนี่ยเขาย้ำถามนะ เออฝั่งนู้นเขาย้ำถามว่า ให้ออกสื่อไหม ให้ออกสื่อไหมเขาถามงี้เลยเนี่ยเราคุยกันเนี่ยให้ออกสื่อไหม เออเขาบอกว่าจะออกก็ออกไม่เป็นไรจะออกเขาก็ออกสิจะไม่ออกสื่อเลย <laughs> เออไปบอกเขาแล้วทีงี้มาโกรธเขา ว่าเขาดันมาเอาออกมาทำไมเอาออกสื่อเขาพูดเนี่ยเขาไม่อยากให้ออกเพราะอะไรมันจะรู้ไง ว่าเขาพูดอะไรใช่ไหมแต่ทางนู้นเนี่ย เวลาพูดเสร็จเนี่ยเขาไปแจกจ่ายเลยเอาคลิปไปแจกจ่ายคนนู้นคนนี้เลยเพราะว่าเขาไม่มีความลับกับ กับพวกเขาเองไงเขาไม่มีความลับเลย เห็นไหมเขาเอาออกสื่อเลยเขาก็เอาไปออกให้ทุกคนเห็นเลยประมาณกี่คนล่ะ หลายสิบคนอ่ะเขาไปออกเลยแปดสิบกว่าคนมั้งเอาไปออกให้หมดเลยเขาเอาไปให้ดูเลยกระจายข่าวไปเลยว่านี่ไงเขาคุยกันอย่างนี้อย่างนี้นี่แสดงว่าเขาไม่มีความลับกับประชาชน เออไม่มีความลับกับพวกเขาแต่ของเรานี่เราไม่รู้เลยนะว่าเขาคุยกันหลังบ้าน ถ้าถ้าคลิปไม่หลุดมาเราก็ไม่รู้ เออแต่คลิปหลุดมาเลยเราถึงรู้ว่าอ้าวไปคุยกันตอนไหนวะเนี่ย ทางนู้นเขาบอกเลยคุยกันวันที่เท่าไหร่ยังไงอะไรเขาคุยเลย พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดทางนู้นเขาไม่เปิดเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาคุยกันแต่ทางนู้นเขาเป็นคนเปิดเผยพรรคพวกเขารู้หมดเลยเขาเปิดเผยไง เออแต่เรานี่ปิดไว้ เออ ก็คิดดูสิว่าถ้าทำอย่างนี้มันเพื่ออะไรอ่ะ จริงๆจะทำอะไรเนี่ยคุณต้องถามไถ่ดูก่อนถามไถ่อ่าคนของเราก่อนว่าเห็นด้วยหรือไม่เราจะไปคุยกันกับระดับผู้นำอย่างเงี้ยเห็นด้วยไหมแล้วต้องเอาใครเป็นเป็นเพื่อนหรือจะคุยกันหลายๆคนรวมกันคุยหลังบ้านได้แต่ว่าต้องคุยกันเยอะแยะหลายคน เออต้องนั่งเฝ้าต้องบันทึกเสียงนู่นนั่นคุยกันให้มันเป็นจิตอาสาไม่ใช่ว่ายิงคำถามไปแบบนั้น ถูกไหมต้องคุยกันเป็นจิตจลักษณะคุยกันแบบผู้นำคุยกันไม่ใช่ว่าหลานกับอาคุยกันไม่ใช่อย่างนั้น หลานกับอาคุยกันไม่ได้ ในในแนวทางนี้ไม่ได้มันต้องเป็น อ่าพูดง่ายๆผู้นำต่อผู้นำคุยกันมันต้องคุยอย่างนั้น แม่จะไปอาศัยความสัมพันธ์อย่างนี้มันไม่ใช่มันปกครองไม่ได้เพราะอะไรนะ ก็มันมีความเกรงใจกันมันจะไปคุยได้ยังไงใช่ไหมอันนี้มันเรื่อง ของชาติ อ่า เรื่องความเสียหายเรื่องความได้เปรียบเสียเปรียบของชาติมันไม่เกี่ยวกับส่วนตัวทั้งนั้นอันนี้คุณเอาเรื่อง ของชาติมาเป็นเรื่องส่วนตัวนะเป็นเรื่องอากับหลานมาคุยนะมันใช่ที่ไหนนะมันไม่ใช่ เออ ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งถูกไหมล่ะเหมาะสมไหมล่ะคุณนิตยามันไม่เหมาะสมอยู่แล้ว เราดูแล้วมันเหมาะสมที่ไหนล่ะ คุณจะอาศัยความสัมพันธ์มาเป็นคุยกันเนี่ยใช้ นะเออ ใช้ผลประโยชน์ของชาติน่ะมันเป็นเครื่องต่อรองมันใช้ได้ที่ไหนเลย เอฟ ซี มันใช้ไม่ได้ เออ พูดแค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันใช้ไม่ได้ ผลประโยชน์ของชาติเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับผลประโยชน์ส่วนตัวถ้าผลประโยชน์ส่วนตัวคุณก็คุยกันไปไม่ว่ากันแต่นี่มันเป็นคุณคุยกันในแนวทางผลประโยชน์ของชาติซึ่งผลประโยชน์ของชาติเราต้องคุยแบบผู้นำไม่มีคำว่าอ่อนน้อมถ่อมตนไม่มีอะไรทั้งนั้น คุยกันแบบ แบบจริงๆจังๆอ่ะ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้ ถ้ามีเสียผลประโยชน์ก็ไม่ให้มันก็ต้องเด็ดขาดแบบนั้น ใช่ เราเป็นประเทศที่เหนือกว่าอยู่แล้วเราจะไปอ่อนน้อมถ่อมตนตามเขาทำไมนะถูกไหมล่ะเขาตอนนี้เขาเสียเปรียบเขามีแต่ความเสียหายนะของเขา ตอนนี้นะ เอฟ ซี นะ มันตัดไฟของมันเองนะครับ เอฟ ซี ตัดไฟของมันเองเนี่ยตอนนี้นะกลางคืนเนี่ยฟังเสียงเครื่องปั่นไฟดูไม่เจอเลยโอ้โหดังระหึ่มเนี่ยใครวะมาสูบน้ำข้างบ้านวะเนี่ยโอ้โหนะ เอฟ ซี เออเสียงเครื่องไฟเปิดกันโอ้โหนะเครื่องปั่นไฟ เออเพราะว่าไฟมันไม่พอไงมันต้องใช้เครื่องปั่นไฟปั่นไง โอ้เสียงเราชาวบ้านเขาบอกโอ้โหแม่งเอ้ยกูไม่ได้หลับได้นอนแม่งเครื่องปั่นไฟดังเหลือเกิน เออดังกันแถวปอยเป็ดดังกันสนั่นหวั่นไหวเพราะอะไรไฟไม่พอก็ต้องปั่นดิถูกไหมปั่นใช้ไฟกันนะ เออ ใช่ครับผม เออ นี่แหละนะครับ เอฟ ซี มันมันอย่างนั้นจริงๆนะครับมันอย่างนั้นจริงๆไง <laughs> อะ มันมันใช่เลยล่ะมันใช่แนวทางนี้ใช่ไหมล่ะมันไม่ใช่แนวทางนี้ คุณเอาผลประโยชน์ของชาติเนี่ยมาคุยกันแนวทางคือ หลานกับอาเนี่ย นะ เอาความสัมพันธ์หลานกับอามาคุยกัน ผลประโยชน์ของชาติเนี่ยมันใช่ที่ไหนล่ะ อ่า ใช่ไหมมันไม่ใช่แล้วคนเราสู้กันมาเนี่ยนะอ่าแม่ทัพเนี่ยสู้อยู่ชายแดนเนี่ย นะ อันนั้นเขาสู้เนี่ยเขาไม่ได้สนใจเลยว่าฝั่งนู้นคือใครอะไรเขารู้ว่าถ้าบุกรุกมาเขาก็เล่นงานแหละ เออเขาพร้อมเขาพร้อมบวกตลอด อ่ะแต่คุณคุณก็จะเล่นแบบนี้ มันยังไงล่ะ เออแล้วคิดว่าเขาจะยอมไหมเขาไม่ยอม เขมรมันยอมที่ไหนล่ะฮุนเซนเขาไม่ยอมอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็พูดเขาพูดเนี่ย เขายืนคำเดิมอยู่ตลอดเวลาเห็นไหมเขาไม่ยอมเลยเห็นไหม เออเราก็บอกโอ้ยอยากจะ คือ ไม่ใช่อ่ะ คุณไม่ได้เคลียร์คุณไม่ได้เคลียร์เรื่องเขตแดนแต่คุณมาเคลียร์เรื่องปิดเปิดอยากจะให้เปิดอยากจะให้เปิดเหมือนกัน เอ้า แล้วแสดงว่าคุณไม่ทำแล้วมันก็ยังคาราคาซังตลอดไปแทนที่เขาจะตอนนี้เขาบีบ บีบอ่าเขมรให้ยอม เออให้ยอม ตรงนี้ออกไปบีบจนกว่าเขมรจะยอมรับว่าคุณก็ต้องถอยออกไป แบบถาวรเลยแล้วก็ปักปันเขตแดนกันไปให้มันจบแต่คราวนี้คราวเดียวเลยให้จบไปเลย แต่คุณก็ไม่ทำ คุณก็จะไปยอมเปิดด่านปกติ นะมันก็มันจะเข้าอีหลอบเดิมไงมันก็จะไม่ได้อะไรปิดด่านครั้งนี้ก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาเลย เออถ้าคิดว่าปิดแล้วเปิดขึ้นมาเนี่ยทำตามเนี่ยเพราะว่าอะไรมันเสียหายมันถึงกดดันเราขนาดนี้เพราะว่ามันเสียหายไง เออมันเสียหายไงดาไอ้บ่อนมัน มันเจ๊งไม่รู้จะเจ๊งยังไงแล้วบ่อนมันอ่ะ เออ ใช่ การพูดมันต้องมีฝ่ายเราฝ่ายเขามันต้องพูดด้วยกันถูกไหมล่ะแล้วเราก็ต้องมาคุย อ่าออกสื่อด้วยเพราะเราไม่มีมีความลับอยู่แล้วถูกไหมล่ะเราคุยเพื่อชาติอ่ะ ผลประโยชน์เพื่อชาติเราคุยจะมีความลับทำไมถูกไหมเราก็ต้องเปิดเผยของเราสิ เออเราคุยอะไรลงไปเราไม่มีความลับแต่นี่เขาปิดเขาไม่คุยด้วยเลยเราไม่รู้เลยว่าเขาคุยเรื่องอะไรเนี่ยเนี่ย จนกระทั่งคลิปหลุดเราถึงรู้ว่าเอ้าคุณไปคุยหลังบ้านกันมานี่ เออคุณคุยแบบนี้นี่มันไม่ใช่ดีนะมันเสียนะ เออที่เขาสู้กันมาชายแดนเนี่ยมันก็เปล่าประโยชน์ไง สู้ไปทำไมสู้แบบนี้เปล่าประโยชน์ไง เออเขา สามเหล่าทัพเขาไป กองกันอยู่แถวชายแดนเนี่ยก็ทำเพื่ออะไรทำเพื่อประเทศชาติ อ่ามันชัดเจนอยู่แล้วตรงนั้น เขาจะเอาดินแดนไทยเนี่ยคุณยังไม่รู้สึกอีกเหรอ ที่เขาจะเอาเนี่ยเขาจะเอาอยู่แล้วตอนเนี้ย เออ ใช่ มันยังว่าอีกอ่ะคิดดูสิ <laughs> เออ อ่ะเขาบอกว่าเนี่ย พวกเขาพวกฝั่งตรงข้าม เออ เราก็ไม่อยากจะคือเขาพูดในน้ำเสียงในแนวทางก็คือว่า ทหารคือฝั่งตรงข้ามกับเขาอะ เห็นไหมถ้านายกเป็นฝั่งเดียวกันกับเขมร เอฟ ซี ลองคิดเอาก็แล้วกันนะ <laughs> มันจะใช่ไหม เอฟ ซี นะเออถูกไหม เออผู้นำเราดันไปเป็นฝั่งเดียวกันกับเขมรเนี่ยคิดว่าเราจะรับได้ไหมเรารับไม่ได้ เออ เขาบอกมันเป็นเทคนิคมันไม่ใช่เทคนิคเราคิดได้แค่นี้เขมรมันก็ต้องคิดแบบเดียวกับเรา เออว่า ผู้นำเราพูดอย่างนี้มันก็ต้องคิดแบบนี้สิไม่จะไปคิดอย่างอื่นได้ยังไง เออ ใช้แทนตัวเองว่าเราอ่ะเราก็หมายถึงพวกเดียวกันไง อ่าเห็นไหมแล้วแล้วคนที่อยู่ชายแดนคือใครล่ะฝั่งตรงข้ามเหรอ เออ <laughs> เอ้ยมันมันเสียผลประโยชน์นะผลประโยชน์ชาตินี่เสียมากเลยเอาพูดเนี่ยถ้าคุณเป็นฝั่งเดียวกันเนี่ยคุณก็อย่ามาเป็นผู้นำฝั่งนี้เลยนะบอกตรง อย่ามาเป็นเลยเพราะว่ามันมันเป็นก็เสียผลประโยชน์อยู่แล้วก็คุณก็ต้องย้ายไปเป็นฝั่งตรงฝั่งตรงข้ามนั่นแหละดีแล้วคุณก็ข้ามไปเลยไปเป็นนายกฝั่งโน้น <laughs> เออมันก็จบแล้วถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่ว่ากันเออ ใช่ครับโอ้โห ตอนนี้เขาก็ออกออกแถลงการแล้วเนี่ยนะบับเบิ้ลบีตอนนี้เขาก็ออกแถลงการแล้วเนี่ยว่าไอ้ที่พูดไปเนี่ย นะมันเป็นเทคนิค <laughs> อ่าพูดเพื่อให้มันมีความปองดองกันนะครับเออมันไม่เกี่ยวหรอกปองดองก็ปองดองก็ส่วนปองดองแต่ว่ากดดันก็คือส่วนกดดัน คุณจะไปยินยอมเพื่ออะไรล่ะที่เขาทำเนี่ยทำเพื่อเขตชายแดนของไทย เพื่อให้มันไปแบบถาวร ให้ออกไปแบบถาวรที่เขาทำอยู่เนี่ย คุณยังไม่รู้เหรอว่าทหารไปกดดันแบบนั้นคืออะไรถ้าเราถอยไปเลยเนี่ยมันก็บุกเข้ามาอีก เออมันก็บุกลุกเข้ามาป่านเนี้ยนะ ป่านนี้ดูยังไงบุกลุกเข้ามาเราก็ต้องไปกดดันอีก ถ้าเราปล่อยไปเรื่อยๆมันก็บุกลุกยันนู่นนะ สุรินทร์นู่นนะมันมายันสุรินทร์นู่นนะ <coughs> เออ มันชัดเจนอยู่แล้วอ่ะ ใช่ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วล่ะนะ <laughs> เออนะ มัน คลิปเต็มก็ออกมาหมดแล้วนะครับคลิปเต็มก็ออกมาให้ดูหมดแล้วเออทำยังไงได้ล่ะตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เออว่าเขาจะทำยังไงต่อไป เอออย่าว่าแต่จะทำเลยตอนนี้ เอฟ ซี เออ คือ คือตอนนี้เขาไม่เอาแล้ว นะเขาทุกคนเขาเขาบอกว่าเขาพอกันทีเขาเอือมแล้วเขาพอกันที เห็นไหม เอ่ออยู่ไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาว่างั้น แล้วคิดดูว่าเขาอยู่ฝั่งเขมรเนี่ยนะ เอฟ ซี นะเออ นะมันไม่ใช่เทคนิคการพูดหรอกอย่างเงี้ย มันไม่ใช่เทคนิคการพูด เออนะเรา เออหลานอาอย่างเงี้ย การพูด เพื่อผลประโยชน์ของชาตินะไม่ควรจะเอาความสัมพันธ์นะอ่าความสัมพันธ์ส่วนตัวมาพูดกันมันไม่ได้ เขาไม่มีใครเขาทำกัน เออผลประโยชน์ของชาตินะเอามาเอามาพูดเป็นเรื่องส่วนตัวนะมันเป็นไปไม่ได้ เขาไม่คุยกัน แล้วตอนนี้มันยิ่งมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันไม่ได้ อ่า ใช่ มันขายชาติอยู่แล้วประเทศมันอะตอนนี้มันจะล่มจมเพราะอะไรอะมันกำลังจะล่มจม มันบริหารประเทศไม่ได้ประเทศมันกำลังล่มจมอยู่มันก็เลยหาเรื่องกับไทยเพื่ออะไรให้มันกลบเกลื่อน กลบเกลื่อน อ่าผลงานของมันไงผลงานของลูกชายไง ลูกชายตัวนี้ไม่มีผลงานเลยทำให้เศรษฐกิจล่มจมมันไม่มีรายได้อย่างอื่นไง เอฟ ซี เออรายได้อย่างอื่นก็ไม่มี มันก็แย่ไงประเทศมันแย่ไงตอนนี้ มันอยู่ได้ก็เพราะอะไรอยู่ได้เพราะคาสิโนอยู่ได้เพราะว่า อ่าการฟอกเงินไง มันอยู่ได้ตรงนี้ มันเป็นประเทศที่พูดง่ายว่า เป็นประเทศที่แย่มาก เออ บอกกันเลยนะครับงานนี้แย่มากนะ <laughs> โอ้โหตายตายตายนะครับ เอฟ ซี เนี่ยแอดไม่รู้จะพูดยังไงในสถานการณ์แบบนี้ มันไม่ควรเป็นอย่างยิ่งนะครับเพื่อจะมาพูดแบบนี้ เอฟ ซี ยิ่งยิ่งดูยิ่งแย่ นะ เออ ยิ่งดูยิ่งแย่ เพราะว่า คุณจะเอาความสัมพันธ์มาบริหารประเทศอย่างเงี้ยไม่ได้เออคุณ คุณบริหารไม่ได้เลยคุณก็คุณรู้ว่าถ้าถ้าคุณมีความเกรงใจเนี่ย คุณก็อย่าไปเป็นผู้นำ